ชอบให้เกาพุง
แล้วผมจะลงไปรอคุณข้างล่างโอเค ผมจะเอามันกลับบ้านไปบรรจุใส่ถุง
เกาพุงเกาพุง
ผมก็จะกลายเป็น
เกาพุงเกาพุง
แดนนี่มอนทาน่านักโทษการเมืองจากสเตเทนไอแลนด์
<laughs> ลืมตาแล้ว
ฉันเป็นคนยาเลย
ลืมตาหนึ่งข้างเริ่มวุ่นวายแล้วเนี่ย
แต่เอาเรื่องคุณก็ต้องยอมเสี่ยง
กว่าจะจับมานอนในนี้ได้
คุณแค่เสี่ยงคนเดียวเลยคุณแค่เสี่ยงถูกถูกแล้วยอบเพราะว่าเลียนแบบพาชิโนได้ห่วยมาก
โอเคคุณคงไม่อยากเป็นเมียราชายาเสพติดผู้ทรงอิทธิพลถ้าถามตามความคิดผม
มันมันพลิกไม่ไหวเพราะมันติดพุงใช่ไหมกินไปเยอะ
การ ผมพอรู้จักคุณ
ฮะกุจิ
ผมเลยเตรียมแผนสอบเพื่อหารายได้เพิ่มแล้ว
กุจิ
ให้คุณเป็น
กุจิกุจิ
หรือเปล่าแล้วถ้าใช่ก็โอเคเลยแบบนั้น
กุจิกุจิ
แล้วถ้าเป็นซาเชียนแดนนี่เมเซอร์
กุจิ กุจิ
คุณจะไปสอบเลื่อนขั้นอย่างนั้นเหรอ
มันเลยนี้อีกข้างน่าจะลืม
โอ้ยเยี่ยมไปเลย
ก็ดี
จริงลืมมาแค่นี้ก็ขี้อ้อนแล้ว
ผมกลับไปโรงเรียนก่อนแล้วกำลังรอผลอยู่
อะไรนะทำไมถึงไม่บอกฉันเลย
ฉันจะบอกเลยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอยากจะเป็น เงินมากขึ้นและปูทางให้ผมมีโอกาสชำแหละเนื้อในวันข้างหน้า
พอลืมตาแล้วก็หน้าเบลอ่ะ
แต่ที่
หน้าเบลอ่ะ
ผมต้อง
หน้าเบลอ่ะง่า
ต้องหาคุณด้วย